ค่ะตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงงาน วรรณกรรมรัสเซียที่เป็นประเภทอื่นๆกันบ้างนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่างานวรรณกรรมรัสเซีย ตอนช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยจะเป็นนวนิยายใช่ไหมคะ มีการ ตีพิมพ์เรื่องของประเด็นสำคัญทางการเมือง บทบาทของคนในสังคมประเภทต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูประเภทงานวรรณกรรมอื่นๆกันบ้างนะคะ ที่อยู่ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ คำถามก่อนเรียนนะคะ ข้อหนึ่ง ใครคือกวีโรแมนติกคนสุดท้ายของยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ข้อสอง บทกวีของใครที่ไพเราะ ราวกับเสียงดนตรีของนักประพันธ์ไชคอฟสกี้ ข้อสาม บทกวีของใครคือปรัชญาในวาดในภาพวาดนะคะ ข้อสี่ บทกวีของใครใกล้เคียงกับแนววรรณกรรมซิมโบลิซึม ข้อห้า ให้ยกตัวอย่างนักเขียนบทละครในทศวรรษที่ หกสิบ ของศตวรรษที่ สิบเก้า ก็เห็นคำถามก็รู้แล้วนะคะว่า นอกจากที่จะมีงานเขียนนวนิยายตีพิมพ์ตีแผ่เรื่องของ ประเด็นทางการเมือง ความแตกต่างทางความคิดเห็นทางการเมืองก็จะมีเรื่องของบท กวีนะคะที่ลงยังหลงเหลืออยู่ ก็แสดงว่ามันเหลือน้อยมากนะคะอ่ะทีนี้ เรามาดูกันนะคะ กวีโรแมนติกคนสุดท้ายของศตวรรษที่ สิบเก้า ก็แน่นอนค่ะ อาร์ อาร์ Fet นะคะ แล้วก็ เอฟ อี Tutchev นะคะ สองคนนี้เนี่ยเวลาพูดถึงเขาจะ การเรียนการสอนวรรณกรรมรัสเซียเนี่ยเขาจะพูดพร้อมๆกันเฟดกับทุชเชฟ จะสังเกตว่าจริงๆเราไม่ใช่เพื่อนกันนะคะ ทุชเชฟเกิดมาก่อน ตั้งแต่ยุคพุชกินเลยนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม เนี่ยรุ่นรุ่นพุชกินเลย แล้วก็อายุยืนอยู่ไปถึงหนึ่งปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง งานเขาเนี่ยตีพิมพ์อยู่ในยุคโรแมนติก แล้วก็ล่วงเลยมาถึงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า ด้วยนะคะ ส่วนเฟดเนี่ยงานเขียนถึงแม้จะไม่ใช่เพื่อนกัน แต่งานที่เขียนกวีเนี่ยมันใกล้เคียงกันอะเวลานึกถึงคนนึงก็จะต้องเราก็จะต้องนึกถึงอีกคนนึงคิดถึงเฟดก็คิดถึงทุชเชฟ คิดถึงทุชเชฟก็คิดถึงเฟดนะคะอ่ะทีนี้มาถึง เรื่องของเขากันบ้างนะคะ อาร์ อาร์ เฟดเนี่ยเริ่มเขียนบทกวีตั้งแต่เรียนอยู่โรงเรียนประจำอะพอเขาอายุได้ยี่สิบ บทกวีของเขาก็ตีพิมพ์รวมเล่มแล้วนะคะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เราก็จะเห็น ผลงานของเขาตามหน้าหนังสืออยู่เป็นประจำ ครึ่งหลังของปี ห้าสิบ ทศวรรษที่ ห้าสิบ อ่ะ ก็ตีพิมพ์รวมเล่มกวีลงในนิตยสารซาวเบรเมนิก ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย ลาออกจากนิตยสารซาวเบรเมนิก เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับความคิดแนวปฏิวัติของนิกราซอฟ โชรนิเชฟสกี้ แล้วก็โดบลูโบฟนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่นักเขียนประเภทที่เป็นความคิดแบบขุนนางอะ รุ่นเก่าๆอย่างตอลสตอย ตูลกิเนฟเนี้ยลาออกจากซาเบรเมนิกนะคะ เอ่อ เพราะว่า พวกที่เคลื่อนไหวทางการเมืองอะความคิดเห็นเขาจะร้อนแรงรุนแรงเงี้ย พวกที่เอ่อต้องอยู่กับความฝันนิดนึง อยู่กับโลกของจินตนาการนิดนึง ก็เป็นแน่นอนว่าเป็นทนพวกเขาไม่ได้นะ ก็เลยต้องออกมา ในความคิดและผลงานของเฟดเนี่ย จะเห็นอิทธิพลของทฤษฎี Чистое искусство คราวที่แล้วคุยไปใช่ไหมคะว่าโชรนิเชฟสกี้กับโดบาลูโบฟเนี่ยต่อต้านทฤษฎีศิลปะบริสุทธิ์ นะคะ ที่บอกไปว่า งาน งานที่เป็น เดี๋ยวนะ หาก่อน ถ้าเป็นศิลปะบริสุทธิ์เนี่ยก็จะบอกว่าผลงานของกวีเนี่ยต้องหลุดจากโลกของความเป็นจริงนะคะ แล้วสะท้อนความคิดอมตะ ในเรื่องของความงามความดีความจริงนะคะ พวกโชเรนิเชฟสกี้กับโดบาลูโบฟเนี่ยก็ต่อต้านทฤษฎีนี้นะคะ ดังนั้นก็ เฟด ทนไม่ได้นะคะ เขาถอนตัวมาจากการต่อสู้และปัญหาสังคม มาสู่โลกของความงาม ผลงานของเฟดเป็นก้าวใหม่ในการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งของกวีโรแมนติก โลกแห่งความฝันในบทกวีเนี่ยผสมผสานกับปรัชญาสะท้อนอยู่ในผลงานของเฟด เขาคิดว่าปรัชญาเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ เขาได้ให้ออกซิเจนต่อบทกวี เฟดมองว่ากวีโรแมนติกเนี่ยไม่สามารถปกป้องตัวเองได้จากสังคม ดังนั้นต้อง สร้าง ชะตากรรมของตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะป้องกันตัวเองจากโลกภายนอก และทำงานได้อย่างมีอิสระ หัวข้อความเป็นอิสระเป็นหัวข้อสำคัญในงานของเฟด บทกวีของเฟดเผยให้เห็น внутренний мир หรือว่าโลกที่อยู่ข้างในนะคะ โลกทางจิตวิญญาณ สัมพันธ์กับโลกของธรรมชาติ ภาพวาดในบทกวีของเขาสะท้อนสภาวะจิตใจของมนุษย์ ธรรมชาติช่วยให้ออกไปสู่โลกแห่งความงามได้ พระเอกโรแมนติกของเฟดไม่ได้แค่ใกล้ชิดธรรมชาติเพื่อให้ได้เข้าถึงจิตวิญญาณของธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอีกด้วย อิทธิพลนั้นยิ่งใหญ่ต่อจิตใจมนุษย์คือความงามของผู้หญิง สมัยก่อนยังไม่มีกวีที่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต้น ยี่สิบ เนี่ยจะมีกวีที่มีชื่อเสียงมากๆที่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ยุคนั้นผู้หญิงเป็นแค่แรงบันดาลใจนะคะ ซึ่ง ความงามของธรรมชาติเนี่ย ก็เหมือนความงามของ ผู้หญิงนะคะ ช่วยให้หลุดเข้าไปสู่โลกของวรรณกรรมได้ โลกของบทกวีได้ บทกวีของเฟดเนี่ยเหมือนเสียงดนตรี ในกวีของเขารู้สึกได้ถึงความหลากหลายของจังหวะและเสียง ดังนั้นนักประพันธ์ดนตรีผู้ยิ่งใหญ่ไชคอฟสกี้คิดว่าเขาเป็นอัจฉริยะนะคะ แล้วก็ประพันธ์ดนตรีแล้วนำเอาบทกวีของเฟดเนี่ยมาแต่งทำนองนะคะ กลายเป็นบทเพลงรักขึ้นมา นอกจากนี้เฟดยังเป็นนักแปลผู้สร้างสรรค์นะคะ เขาแปลบทกวีของกวีชาวโรแมนติก เช่น เกอเต้ ชิลเลอร์ ไบรอน บิลานเช่ นะคะ มิเควิช นะคะ เชคสเปียร์ อาทีนี้ชีวิตของทุตเชฟ ทุตเชฟเกิดในตระกูลขุนนางเก่าแก่ ได้รับการศึกษาที่บ้านเป็นอย่างดี ตอนอายุ สิบสอง ก็แปลงานบทกวีของชาว โรมนะคะ การาซี พอจบมหาวิทยาลัยมอสโกหนึ่งปีก็ได้ทำงานเป็นนักการทูตไปประจำที่เยอรมนีเป็นเวลา สิบสอง ปี บทกวีของทุตเชฟได้รับการตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ในนิตยสารของพุชกิน ตั้งแต่สมัยที่พุชกินยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นนะคะ แวดวงวงการวรรณกรรมรัสเซียก็หันมาสนใจงานของทุตเชฟ ทุตเชฟก็เหมือนเฟดอ่ะ เขาเป็น ชาวโรแมนติกคนสุดท้ายของวรรณกรรมรัสเซียศตวรรษที่ สิบเก้า จุดศูนย์กลางของงานของทุตเชฟคือการบรรยายธรรมชาติ ทุตเชฟมองและบรรยายธรรมชาติเหมือนพวกโรแมนติกนะคะ บทกวีของทุตเชฟเรียกว่าเป็นปรัชญาในภาพวาด ภาพธรรมชาติบทกวีของเขา สะท้อนความคิดลึกซึ้งของกวีเกี่ยวกับ คำถามที่เป็นอมตะ เกี่ยวกับชีวิต ความตาย มนุษย์ ธรรมชาติ ดังนั้นภาพวาดในบทกวีของเขาจึงมีความคิดเกี่ยวกับปรัชญาและสัญลักษณ์ ธรรมชาติในบทกวีของทุตเชฟเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนไหว มันไม่รู้จักความสงบนิ่ง ในธรรมชาติมีการต่อสู้ของพลังตรงกันข้าม เป็นบทกวีที่มีภาพของการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลางวันไปเป็นกลางคืน เวลาในหนึ่งปี มันมีความหลากหลายเต็มไปด้วยเสียง สีสัน กลิ่นอายของธาตุ ธรรมชาติในบทกวีของทุเชฟมีชีวิต มีจิตวิญญาณ ใกล้เคียงกับจิตวิญญาณของมนุษย์ นะคะธรรมชาติมีความทุกข์ความสุขเหมือนมนุษย์ หายใจได้ ดีใจได้ เสียใจได้ สำหรับทุเชฟมันไม่ใช่แค่พลาธิสถาน แต่เป็นความงามที่มีชีวิตของธรรมชาติ นะคะ นักปรัชญาคนหนึ่งชื่อซาโลเวีย กล่าวว่า ทุเชฟรับรู้และเข้าใจธรรมชาติไม่ใช่เพราะความเพ้อฝัน แต่มันเป็นสัญชาตญาณของกวี ธรรมชาติและมนุษย์ของทุเชฟไม่ได้แค่ใกล้ชิดกัน แต่ทั้งธรรมชาติและมนุษย์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โลกอุดมคติของธรรมชาติในงานของทุเชฟต่อต้านความเป็นมนุษย์และโลกของความเป็นจริง โดยปกติชาวโรแมนติกก็จะต่อต้านความเจริญนะคะ ซึ่งทุเชฟแสดงออกมาอย่างชัด นะ มันคือโลกชั้นสูงของธรรมชาติ ความรู้สึกซึ่งเข้าใกล้หายนะมีอยู่ในงานของทุเชฟ ซึ่ง ความรู้สึกแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในงานประเภทซิมโบลิซึม ที่มีอิทธิพลมากในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ก่อนการเปลี่ยนแปลงครองนะคะ ในทศวรรษที่หกอ๋อ ในทศวรรษที่ หกสิบ นะคะ การละคร เจริญไปถึงขีดสุด เราก็จะรู้จักนักการละครผู้ยิ่งใหญ่อย่างเช่น โอสโตรฟสกี้ มีบทละครที่เป็นที่รู้จักกันดีเนี่ย สิบห้า เรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องโกรซานะคะ เรื่องกาเรียเชียเจียเซียนะคะ ชั่วชีวิตของเขาเนี่ยมีผลงานกว่า สี่สิบ เรื่อง มีการแปลบทละครจากภาษาต่างประเทศถึง ยี่สิบ เรื่อง เขามีบทบาทสำคัญในพัฒนาการวรรณกรรมช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า เขาสร้างสรรค์บทละครของ ชนชาติรัสเซีย นอกจากโอสโตรฟสกี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังมีซาตุโคฟชิดริน ซุโคโว โคบลินนะคะ ปีเซมสกี้ ซาลากุปนะคะ ซึ่งมีอิทธิพลต่อแวดวง ละครของรัสเซียนะคะ มาถึง เฉลยคำถามนะคะ ใครคือกวีโรแมนติกคนสุดท้ายของศตวรรษที่ สิบเก้า ก็แน่นอนนะคะ เฟดกับทุเชฟสองคนนะคะ บทกวีของใครไพเราะราวกับเสียงดนตรีนะคะ ก็เป็นเฟดนะคะ ไชคอฟสกี้นำ บทกวีนี้มาใส่ทำนองแล้วก็กลายเป็นเพลงรักหลายเพลงด้วยกันนะคะบทกวีของใครเปรียบเสมือนปรัชญาในภาพวาดนะคะ ก็ทุเชฟนะคะ บทกวีของใครใกล้เคียงกับแนว ซิมโบลิซึม ซิมโบลิซึมก็เป็นแนวที่จะนิยมในการเวลาถัดไปนะคะ ปี ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วก็จะมันจะเหมือนการกลับมาของ วัฒนธรรมโรแมนติกอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเขียนบทกลอนกันอีกครั้งนะคะ กลับมาสนใจวรรณกรรมแนวร้อยกรอง แต่การกลับมาครั้งนี้มันจะพิเศษกว่าตรงที่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับงานแนว ซิมโบลิซึมได้นะคะ มีบางงานที่ยากต่อความเข้าใจนะคะ แล้วก็อย่างที่อธิบายไปว่ามันจะมีภาพลักษณ์ ภาพของการ รับรู้ถึงหายนะที่กำลังใกล้เข้ามานะคะ พวกซิมโบลิซึมเนี่ยก็จะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้อยู่ในงานของเขา ซึ่ง ทุเชฟเนี่ยจริงๆเป็นกวีตั้งแต่ยุคโรแมนติกเลยอะนะคะ แต่ว่างานของเขาเนี่ย เรียกว่า ศตวรรษที่ สิบเก้า ตอนครึ่งหลังยังไม่มีใครพูดถึงซิมโบลิซึมเลยนะ แต่ว่าทูเชฟไปแล้วนะคะ เป็นเป็นกวีที่ล่วงหน้า <laughs> เป็นกวีที่ทำงานได้ ทันสมัยนะคะ แต่ว่าในยุคของเขายังไม่ทันสมัย ในยุคต่อไปเนี่ย ซิมโบลิซึมกำลังจะมานะคะ ยกตัวอย่างนักเขียนบทละครในทศวรรษที่ หกสิบ ศตวรรษที่ สิบเก้า ก็แน่นอนโอสตรอฟสกี้นะคะ แล้วก็มี หลายท่านนะคะซาลากุปปริเซมสกี้ซาตือโคฟชิตรินเหล่านี้ก็มีอิทธิพลในวง บทละครของ รัสเซียในครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ